Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น มีใครคิดถึงงาน SD World Hero บ้างเอ่ย วันนี้นะครับงาน SD World Hero ออกใหม่มาอีก 2 ตัว นั่นก็คือ จันจันจันอีกตัวหนึ่ง จันจันจัน Arthur Gundam Mark III Caesar Legend Gundam ครับ ออกมาทีเดียวพร้อมกันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับก็ยังไม่ขึ้นภาคใหม่นะ ยังอยู่ภาคหงอคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ออกมากันทีพร้อมกัน 2 ตัวนี่ตัวแรกเป็น King Arthur นะครับ ขอบอกว่าตัวนี้สวยนะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ให้ดาบใสมาด้วย นี่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น King Caesar นะครับ King ปะทะ King นะเซตนี้นะครับนี่ ไฮไลท์ของเขาน่าจะอยู่ที่ part ใสนะครับ ที่รวมกันมาเป็นสิงโตนะ ไม่น่าจะใช่หมาน่าจะเป็นสิงโตนะครับนี่ ทั้งสองกล่องผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็รีบไปเอามาจากร้านแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดทั้งสองกล่องนี้ดูงานดูพลาสติกข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทั้งสองตัวจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ มาเรามาเปิดกล่องไหนก่อนดีอ่ะเปิด Arthur Gundam ก่อนดีกว่านะครับ นี่ต้องขอบอกก่อนนะว่ากล่องอาร์เธอร์เนี่ยจะใหญ่กว่าของกล่องซีซ่านะครับ นี่เห็นได้ชัดเลยนะอ่ะมาเปิด King Arthur กันก่อนเลยคู่นี้เป็น King ปะทะ King นะครับ King Caesar ปะทะ King Arthur นะครับ ถุงแรก ที่เจอเลยก็คือแผงสีทองเทียนพรรษา <laughs> เอาเป็นว่าสีเนี้ย ตอนแรกอยู่ในแผงมันก็อาจจะดูยีนิดนึงนะครับ แต่พอประกอบเสร็จเป็นตัวแล้วก็โอเคครับ สวยในระดับหนึ่งนะ ก็ผมเริ่มชินแล้ว ผมเริ่มทำใจยอมรับกับสีทองสีนี้แล้วนะครับนี่อันนี้เป็นแผงสีทองนะ ขอบอกว่าแต่ละชิ้นมีรายละเอียดมี detail แบบยับยับนะครับ มีรายละเอียดมี detail เยอะมาก แล้วก็มีงานสติกเกอร์ให้มา1แผงนะครับ ก็ กลางๆ ไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าน้อยนะครับสำหรับสติกเกอร์นะ มาถุงถัดมา โอ้ถุงนี้เป็นแผงใสครับ สีแดงนี่น่าจะเป็นเท้ากับตาแล้วก็ ตรงหัวมั้งครับ อันนี้ไม่รู้ตรงไหนนะ นี่ ด้านหลังเป็น part ชิ้นสีฟ้าครับ ขอบอกว่าตัว part ชิ้นสีฟ้านี้สวยนะครับนี่ ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยตรงนี้เป็นดาบนะครับ ดาบสีฟ้านะ น่าจะเป็นดาบ Excalibur มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สวยนะสวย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 ขอบอกว่าสวยครับ มาถุงถัดมา อันนี้เป็นโครงด้านในของตัว SD World Hero นะครับ ทุกตัวจะเป็นประมาณนี้นะ ด้านหลังมีผ้าคลุม แล้วก็ ไม่รู้แผงอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะนี่ มา ถุงถัดมาแผงสีเงินครับ ต้องขอบอกว่าสีเงินสีนี้ผมรับได้นะ ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ไม่หยีนะครับ ไม่หยีนะผมค่อนข้างที่จะชอบแผงสีเงินสีนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็น่าจะเป็นส่วนหัวนะครับ มาด้านหลัง ด้านหลังก็ยังเป็นแผงสีเงินอยู่นะครับ นี่ให้มือกลางนิ้วมานะ นี่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆ ก็ไม่รู้เป็นชิ้นส่วนไหนแล้ว เดี๋ยวตอนประกอบเราน่าจะได้รู้กันนะครับ หมดแล้วสำหรับของ King Arthur นะครับ มีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 แผงสติกเกอร์ 1 แผงครับ วิธีการประกอบไม่ยุ่งยากครับ ตามแบบฉบับ SD World Hero นะครับ นี่ด้านในก็จะมีการ์ตูนสั้นให้มาอยู่นะ นี่ artwork หน้าเล่มก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครอยากให้ King Arthur สวยแบบนี้คงต้องทำสีเพิ่มนะเดี๋ยวผมจะต่อดิบให้ดูนะครับว่าต่อดิบเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณไหนนะครับสำหรับตัวKing Arthur Gundam Mk-III ตัวนี้นะเก็บก่อน เก็บก่อน อึบอึบอึบ มา แล้วเราก็มาต่อกล่องที่2นั่นก็คือ King Caesar Caesar Gundam เอ้ยไม่ใช่ Caesar Gundam Caesar Legend Gundam ครับผม มาเปิดกล่องเลย ถุงแรกที่เจอก็เจอโครงก่อนเลยครับ นี่อันนี้เป็นโครงด้านในของตัว BB เอ้ย BB ว่ะ SD World Hero นะครับถัดมาด้านหลังเป็นแผงสีเงินนี่ ต้องขอบอกว่า2ตัวนี้จะมีแผงสีเงินเยอะนะครับให้มือกลางนิ้วมาด้วย อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มาถุงถัดมา อันนี้มันออก ดำดำดำม่วงม่วงผมไม่รู้ว่าสีอะไรนะในกล้องเห็นเป็นสีอะไรเอ่ยมันออกเป็นดำดำม่วงม่วงนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวไหล่นะครับอันนี้นะแล้วก็ด้านหลังมีแผงสีน้ำเงินนี่ น่าจะเป็นกระโปรงนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ให้มาระดับหนึ่งครับ กลางๆนะไม่มากไม่น้อยนะครับอยู่ในระดับหนึ่งนะนี่ แล้วก็ถุงสุดท้ายเป็นเอฟเฟกต์ครับนี่เอฟเฟกต์สีแดงนะสวย อันนี้มองไม่ออกนะครับว่าเป็นเอฟเฟกต์ของอะไรบ้างนะแต่ด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นในตัวของ สิงโตนะครับนี่ในตัวของสิงโตนะ ต้องขอบอกว่าสีแดงสวยมากครับเอฟเฟกต์สีแดงอันนี้สวยมากนะ หมดแล้วสำหรับ King Caesar นะครับหมดแล้วนะมานับแผงกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 6 แผงสติกเกอร์ 1 แผงครับวิธีการประกอบไม่ยุ่งยากครับตามแบบฉบับ SD World Hero นะครับก็นี่มีการ์ตูนสั้นนะครับอยู่ท้ายเล่มนะแบบนี้นะ นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของ King Caesar นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ นี่ตัวสิงโตเนี่ยสามารถเอามารวมร่างกับ King Caesar ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันมีรูปที่เขายืนคู่กันด้วยนะระหว่าง King Caesar กับ King Arthur นะ เอาจริงๆนะผมจำไม่ได้นะว่าในการ์ตูนมันมีคู่มันมีภาพนี้อยู่ไหมนะผมจำไม่ได้นะครับ ก็ใครจำได้ก็ช่วยเม้นบอกทีนะส่วนอันนี้เป็น artwork หน้าเล่มครับหมดแล้วทั้ง2ตัวก็มีชิ้นส่วนมีแผงมีสติกเกอร์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าโอ้เก็บก่อนนะนี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบทั้ง2ตัวให้เสร็จแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้ว King Arthur กับ King Caesar จะเท่ขนาดไหน ไปประกอบกันเลยครับ ตาตาดาตาแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า Arthur Gundam Mark 3 Caesar Legend Gundam เสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกว่าทั้ง2ตัวต่อไม่ยากเลยครับต่อแป๊บๆก็เสร็จนะแต่มันมีแต่นะครับที่ยังเป็นปัญหาก็คือสติกเกอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับตัวสติกเกอร์เนี่ย พยายามอย่าแปะผิดนะครับพยายามอย่าแปะผิดนะเพราะมันไม่สามารถที่จะลอกออกมาได้นะครับคุณภาพสติกเกอร์ค่อนข้างต่ำนะและที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเราแปะสติกเกอร์ไปแล้วแล้วมันเป็นจุดที่เราต้องไปโดนบ่อยหรือจับบ่อยเนี่ยตัวสติกเกอร์จะลอกออกมาได้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นสติกเกอร์กระดาษดังนั้นก็ต้องระวังระวังหน่อยนะครับถ้า SD World Hero ปรับปรุงเรื่องสติกเกอร์ตรงนี้ได้นะจะดีมากๆเลยนะครับมาเรามาวัดความสูงกันหน่อยดีกว่าความสูงของตัว Arthur อยู่ที่ประมาณ11เซนครับของซีซ่า ซีซ่าอยู่ที่ประมาณ 11.5 เซนนะครับความสูงก็จะไล่ๆกันนะ ทั้ง2ตัวต่อดิบแปะสติกเกอร์ออกมาสวยทั้งคู่เลยนะครับมาเรามาดูทีละตัวเรามาดูในส่วนของอาร์เธอร์ก่อนนี่ให้ดูใกล้ๆขอบอกว่าสวยนะครับสำหรับตัวอาร์เธอร์นะนี่ผมชอบ part ใสที่อยู่บนหัวนะครับเป็นเหมือนมงกุฎนะครับนี่ ลูกเล่นของอาร์เธอร์เนี่ยก็คือจะสามารถถอด part ใสบางชิ้นส่วนมารวมกับดาบได้นะครับถอด part ใสบางชิ้นส่วนมารวมกับดาบได้นะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะครับจุดขยับของตัวอาร์เธอร์เนี่ยจะขยับได้ค่อนข้างน้อยนะครับก็อย่างที่เห็นนะมันจะติดพวกเกาะพวกชุดของเขานะครับก็เวลาขยับก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ที่เขาให้มาในกล่องอีกอันหนึ่งก็คือมือกลางนิ้วครับให้มาหนึ่งข้างนี่ เป็นมือข้างขวานะ นี่เป็นมือข้างขวานะครับให้มาหนึ่งข้างนะ มาดูในส่วนของตัวซีซ่า นี่ ส่วนไว้ลิ้นพันในส่วนของซีซ่าเนี่ยผมชอบ part สีแดงของเขามากเลยนะ part สีแดงของเขาค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยนะลูกเล่นของตัวซีซ่าก็คือสามารถถอด part สีแดงพวกนี้มารวมร่างเป็นสิงโตได้นะครับมารวมร่างเป็นสิงโตได้นะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะครับเรื่องจุดขยับเนี่ยซีซ่าจะขยับได้ดีกว่าอาเธอร์นะครับดูจากเกาะก็จะเห็นว่า เครื่องเคราเครื่องเกาะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าของอาเธอร์นะครับแต่ก็สวยนะทั้งสองตัวสวยทั้งคู่เลยนะครับนี่ของที่เขาให้มาอีกอันหนึ่งของซีซ่าก็คือ มือกลางนิ้วครับนี่แต่เป็นข้างซ้ายครับ ดังนั้นถ้าใครซื้อทั้งซีซ่ากับอาเธอร์ก็จะได้มือกลางนิ้วทั้งสองข้างเลยซ้ายกับขวานะครับสามารถเอามาเล่นด้วยกันได้นะ ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าอาเธอร์กับซีซ่าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับทั้ง2ตัวถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน SD World Hero Arthur Gundam Mk-III Caesar Legend Gundam 2 ตัวนี้สำหรับผมเหรอโป้ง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 ให้เลยนะครับ แต่ขอหักคะแนนเรื่องสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสติกเกอร์ปรับปรุงได้มากกว่านี้นะ ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะครับอ่ะโดยรวมต่อดิบแปะสติกเกอร์ตั้งโชว์สวยๆ ขึ้นตู้ได้เลยนะครับ ใครมีเวลาเพิ่ม ตัดเส้นเพิ่มทำสีเพิ่มก็สวยเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะตัวอาร์เธอร์เนี่ยมีรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะ มากๆเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะต่อดิบหรือถ้าเอาไปทำสีนะครับ ก็แล้วแต่เลยวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กันด้วยนะที่สำคัญฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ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 ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมดูคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะว่าจะเอาตัวอะไรมารีวิวจะพาไปเที่ยวไหนจะเปิดกล่องสุ่มอะไรหรือจะพาไปกินอะไร รอติดตามชมนะครับวันนี้ไปแล้วจันแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม